เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับปาร์ตี้ 6 ตัวของผมนะครับ เป็นปาร์ตี้เซียน2นะครับเพิ่งขึ้นมาได้หมาดๆเลยนะครับเซียน2ว่ามีอาชีพอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ พร้อมบอกข้อดีข้อเสียนะครับ การทำปาร์ตี้ ไม่ได้ทำ full หรือว่าไม่ได้ทำเป็นปาร์ตี้ 8 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูว่าปาร์ตี้ของผม 6 ตัวมีอาชีพอะไรบ้างพร้อมของสวมใส่นะครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับเป็นนักธนูนะครับเซียน1เอ้ยเซียน2นะครับเซียน2ก็ของสวมใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เซต120กัน10บวก6นะครับ เสื้อเป็นของ110นะครับ บวก7ไฟ8นะครับ ส่วน เกราะนะครับก็เป็น115นะครับกัน10บวก6แหวนเป็นแหวนทลายเซียน1นะครับตุ้มหูนะครับปาน3สร้อยก็ปกติจะใส่เป็นสร้อยเซียน1นะครับ ตัวอาวุธ110บวก7ด้วย2ไฟ8แล้วก็ทลายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์สวมใส่คุมเป็นคุม ค่าเงินบวก10นะครับ ก็เป็นสำนักค่าเงินนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวปราณนะครับปราณของตัวธนูผมนะครับ อัพตามนี้ได้เลยนะครับ เน้นตัวที่เป็น 35 นะครับ ที่ผมอัพ 35 เนี่ยสามารถอัพได้เต็มเลยนะครับ ส่วน point ที่เหลือนะครับค่อยมาอัพ ก็ถ้านอกจากนี้แนะนำก็จะเป็นตัว เห็นแจ้งรู้จริงนะครับ หรือจะเอามาอัพปราณแบบกระบี่ไร้คมก็ได้นะครับ สมานแผลต่ออายุก็ได้เหมือนกันนะครับปราณเสริมเนาะแต่ว่า มันเพิ่มเซียน2นะครับ point ไม่เยอะผมเลยยังไม่ได้ไปอัพเพิ่มนะครับ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวที่จำเป็นก็ตามที่ผมบอกเลยที่เป็นตัว point 35 เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยละกันนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวสาย sup นะครับ ในปาร์ตี้ของผมเลยก็คือน้องพินนะครับ เดี๋ยวให้ดูปานก่อนที่ผมอัพนะครับ ประมาณนี้นะครับ เน้นตัวที่เป็นเลข 36 นะครับ อันนี้ก็ถ้ามี point เหลือค่อยมาอัพเติมก็ได้นะครับ บวกพลังชีวิตเยอะมากนะครับ ประมาณนี้เยอะมาก ยิ่งหลังๆเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นของปานเซียนนะครับ นี่ปานเซียน1ปานเซียน2นะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็นปานเสริมนะครับ ค่อนข้างที่จำเป็นนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขึ้นเซียน1แล้ว ไม่รู้ว่าพินจะใส่ปานอะไรดีนะครับ ก็ผมแนะนำละกันถ้าไม่ใส่ฟ้ากำเนิดนะครับ ก็ ผมค่อนข้างเชียร์ให้ใส่ตัวสมหิมะหมื่นปีมากกว่าฟ้ากำเนิดนะครับ เพราะว่า พินเนี่ยนะครับเราเอามาลงในปาร์ตี้อ่ะ ตัว damage เนี่ยมันไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราไปใส่ฟ้ากำเนิดเนี่ยผมมองว่า มันก็ บวก damage ประมาณนึงแหละ แต่ก็ไม่ได้แบบเท่ากับอาชีพที่เป็นตัว damage จ๋า เพราะว่าพินเราเอามาเน้นเป็นตัว debuff ซะส่วนใหญ่นะครับ damage มันก็จะ ไม่ได้แบบโอ้โหแบบมี damage เป็นก้อนใหญ่ๆ เหมือนอาชีพอื่นๆนะครับ ผมก็เลย เลือกใช้ตัวปานเสริมเป็นตัวโสมหิมะหมื่นปี เพราะว่าเอามาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อโสม เพราะว่าพินเนี่ยเป็นอาชีพที่ ใช้โสมเยอะพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ขึ้นเซียนไปเนี่ยนะครับใช้เยอะมากนะครับ หรือใครมีงบนะครับ ก็สามารถเปิดทั้งฟ้ากำเนิดนะครับโสมหิมะหมื่นปีได้ทั้งคู่เลยก็ดีนะครับ แล้วก็ของสวมใส่นะครับนี่ ของสวมใส่นะครับ จะเหมือนกันทั้งตี้เลยนะครับ ก็จะเป็นชุด110บวก6กัน10นะครับ ไฟ8นะครับ เซตก็จะเป็น120นะครับนี่แหวนวิ5นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะใส่เป็นข้างเดียว แล้วก็เป็นตัวแหวนโพโลกีนะครับ เพื่อ บางวันเกิดอุบิเหตุขึ้นนะครับ จะใส่ทั้งตี้เลยเพื่อเน็ตมีปัญหาหรือว่าอะไรเนาะเกิดอุบิเหตุขึ้นก็จะมีตัวแหวนพ้นคอยช่วยเรื่องของค่าประสบการณ์นะครับ ตุ้มหูก็จะเป็นหู ปาน3แล้วก็หูโยกปาน3วิ2%นะครับสร้อยเนี่ยปกติจะใส่เป็นสร้อยเซียน1นะครับอันนี้เป็นตัวกิจกรรมเนาะนะครับ เกาะนะครับ115กับ10บวก6นะครับ จะใส่ประมาณเนี้ยทุกตัวเลยนะครับ คล้ายๆกัน แล้วก็คุมก็เป็นค่าเงินบวก10นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุมสำนักค่าเงิน ตัวอาวุธนะครับที่ผมใส่เป็นแบบนี้เพราะว่าผมไม่ได้เอามาเป็นตัวเน้น damage นะครับ เป็นตัว คอยทำ debuff ใส่ monster นะครับ ช่วยลดพลังโจมตีให้กับ monster เวลาเราโดนตีก็จะได้ไม่ต้องโดน damage เยอะนะครับ พินหน้าที่หลักๆผมเอามา debuff เลยไม่ได้ทำแบบให้เป็นของแบบโจมตีแรงๆอะไรประมาณนี้เน้นใช้งานซะมากกว่านะครับ ก็สามารถทำเป็นแบบนี้ได้นะ สามารถลอกตามผมแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวพินนะครับ หน้าที่หลักเลยก็คือเป็นตัว debuff นะครับ เรื่อง damage ก็หวังแค่ให้มันติดทลายก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่3นะครับ เป็นตัวทวนของผมนะครับ ก็ มาดูปราณนะครับ ปราณก็ให้เน้นตามที่ผมอัพ 27 นะครับ พวกเนี้ย สำคัญเลยนะครับ แล้วก็ปานเซียนนะครับ ปานเซียนผมจะมีบวกคือ ปานเสริมนะ ฟ้ากำเนิดแล้วก็โสมหิมะนะครับ อันนี้เพิ่ม damage เนาะนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่ม ปริมาณการฟื้นฟูนะครับ ก็ทำให้มัน ลดภาระในการซื้อโสมนะครับ แล้วก็ปานเซียน1ปานเซียน2นะครับจำเป็นนะครับ ตัวที่เป็น 27 แต้มเนี่ยพยายามอัพให้เต็มเหมือนผมเลยนะครับ แล้วก็ถ้า point เหลืออยากจะแนะนำว่ารอไปขึ้นเซียน3แล้วก็ค่อยไปอัพปานเซียน3ให้ครบก่อนเนาะแล้วก็ถ้า มี point เหลือค่อยมาอัพปานเสริมอย่างอื่นนะครับ ก็ที่คุ้มๆก็จะเป็นพวก เพิ่มพลังชีวิตนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ เกราะป้องกันและอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นของสวมใส่นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่เสื้อ110กัน10บวก6ของก็เป็นเซ็ต120นะครับ แหวน V7 นะครับ สร้อยเป็นสร้อยเซียนหนึ่งปีศาจนะครับ เอ้ย ตุ้มหูแล้วก็สร้อยปกติผมก็ใส่สร้อยเซียนหนึ่งนะครับ เกาะก็จะเป็น115กัน10บวก6นะครับ อาวุธนะครับเป็นทวน110วิ30บวก6นะครับ ไฟ8ทลาย5นะครับ ผมจะใส่อันนี้ครับยิงยาวจนถึงเซียน3ค่อยเปลี่ยนทีเดียวนะครับ แล้วก็เซียน3เนี่ยนะครับ ผมวาง roadmap ไว้ บางที พอไปถึงเซียน3แล้วผมว่าผมจะใส่เป็นวิชา 35 เลยนะครับ เพราะว่า ตัวปาร์ตี้ของผมเนี่ยนะครับเป็นปาร์ตี้ 6 ตัวนะครับ ถ้าผมใส่เลเวล2เนี่ยจริงๆทวนอ่ะพอขึ้นเซียน3นะสามารถใส่เลเวล2หรือว่าใส่เป็นวิ35 ได้หมดเลยนะครับใส่เลเวล2 damage ก็ ไม่แย่นะครับ damage ก็ยังจัดจ้านอยู่นะครับ ใส่วิชานี้ก็คือจัดจ้านเลย แต่ว่าปาร์ตี้ของผมนะครับเป็นปาร์ตี้ 6 ตัวเพื่อ damage ไม่พอผมเลยจำเป็นที่จะต้องใส่เป็นวิชานะครับ ก็ เซียน3ผมก็เล็งไว้ว่าจะใส่เป็นวิชา 35 นะครับ ไม่ได้ใส่เลเวล2นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ทำเป็นปาร์ตี้ 8 เนี่ยนะครับทวนสามารถใส่เป็นเลเวล2ก็ได้นะครับเซียน3ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่าเซียน3เนี่ยไม่แนะนำให้ใส่เลเวล2มันเบามากนะครับ ต่อไปก็เป็นคุมบวก10นะครับ แล้วก็สำนักค่าเงินนะครับ จะเป็นเซตประมาณนี้หมดเลยนะครับ ตัวทวน เป็นตัวทำ damage อีกตัวหนึ่งนะครับในปาร์ตี้ของผมนะครับ คู่กับตัวธนูด้วย แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีหมอนะครับ เป็นหมอสายยิงด้วยนะครับ นี่ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัว ดาบนะครับ เป็นดาบเซียน2นะครับ เซตก็อันนี้จะแหวกหน่อยเพราะว่าตัวเซียนหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ทำของให้ตัวดาบ เพราะว่าใส่แค่แบบกัน8บวก4แล้วก็ยิงยาวมาจนถึงเซียน2เลยครับ มันตัวดาบเนี่ยมันถึกโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย มาทำอีกทีหนึ่งตอน 120 ฟูลเลยนะครับ ก็เป็นการ10บวก6ไฟ8เนาะนะครับ เซตก็เหมือนเดิมนะครับนี่ แหวนก็แหวน วิ5นะครับสร้อยก็ ตุ้มหูก็จะเป็นตุ้มหูหยกนะครับสร้อยจริงๆจะใส่เป็นสร้อยเส้นหนึ่ง ทั้งที่ผมจะเป็นสร้อยเส้นหนึ่งหมดนะครับตัวดาบก็เป็นดาบฟูวิ30นะครับตัวเกาะก็115นะครับนี่ คุมก็เป็นคุมบวก10นะครับแล้วก็ค่าเงินนะครับสำนัก ตัวปานลืมเปิดปานเลยนะครับปานก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับสายเวลนะครับ ที่ผมไม่อัพสีตำลึงเพราะว่ามันโดนมอนตีเบานะครับผมก็เลยคิดว่าไปเอาตัว ปานหลักๆที่สำคัญก่อนละกันนะครับแล้วก็ค่อยมาไล่อัพที่หลังนะครับนี่ อัพตามนี้เลยนะครับนี่ ครับ ก็เซียน2ผมยังไม่ได้เรียนนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้อัพอันนี้เนาะนะครับผมเลยยังไม่ได้อัพปานเซียน2นะครับ นี่หลักๆก็ตัวที่เป็น29หน่วยนะครับที่ผม แนะนำให้อัพตามผมได้เลยนะครับหรืออันเนี้ยอาจจะยังไม่อัพก็ได้นะครับแต่ที่ผมอัพเพราะว่าตัวดาบเนี่ยนะครับ base เลือดอ่ะมันเยอะอยู่แล้วนะครับพอเราอัพไอตัวปานนี้เข้าไปนะครับตัวเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกเวลาโกรธอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าดาบถึกมากนะครับหรือว่า เรื่องของไอตัวปานเคลื่อนย้ายดวงดาวเนี่ย นะครับติดปุ๊บ นะครับมันก็จะไปบวก stat ไอจากไอนี้อีกนะครับนี่ บอกเลยว่าแจ่มนะครับก็เลยอัพแต่เนิ่นๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับดาบของผมเป็นตัว แท้งตัวเปิดนะครับให้กับปาร์ตี้เนาะนะครับตัวถัดไปนะครับตัวรองเกือบสุดท้ายนะครับเป็นหมอบูนะครับหมอบูนะครับเซน2นี่ เซตกับเสื้อก็เหมือนกันนะครับ แหวนเป็นวิ7นะครับสร้อยอ่ะผมพูดผิดอีกแล้วตุ้มหู หยกเหลืองนะครับ สร้อยก็เซียนหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่านี้เป็นของกิจกรรมเนาะนะครับอันนี้บาย120ฟูนะครับเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งในตี้ผมนะครับตอนแรกนะครับผม เล่นตัวเนี่ยครับเป็นตัว เป็นหมอฮิวนะครับซึ่งผมไปลอง test มาแล้วนะครับ damage ไม่พอผมก็เลยหยิบมันมาเป็นหมอบูตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเพื่อนๆเล่นตี้8เนี่ยนะครับแล้ว อยากเล่นหมอบูเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าค่อยไปทำตอนเซียน3ละกันนะครับถ้าเป็นตี้8นะครับเพราะว่า damage มัน มีตัว damage เพิ่มขึ้นมาอีกทั้ง2ตัวนะครับในการทำตี้8เนาะนะครับหมอบูก็ค่อยไปเล่นตอนเซียน3ก็จะคุ้มกว่าตรงที่ว่าเรา ช่วงเซียน1เซียน2เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำของเลยนะครับทำไม้ฮิวก็จบแล้วนะครับของสวมใส่ก็ไม่ต้องทำจะประหยัดงบแล้วก็ค่อยไปทุ่มทีเดียวนะครับตอนเซียน3เนาะนะครับก็ของประมาณนี้นะครับ 6บวก10ต่อไปปานนะครับปานใส่บูอัพตามผมได้เลยนะครับหมอของผมตัวบูเนี่ยไม่ได้เอาไปตัว ไม่ได้เอาไปเก๊กเลยนะครับจะเป็นยืนทำ damage เลยเพราะว่าผมไม่ได้อัพพวกนี้นะพลังก้าวสวรรค์เนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้อัพนะครับอันนี้ก็ไม่ได้อัพ <laughs> นะครับตามนี้เลยที่ผมอัพ นี่ ประมาณนี้นะครับหมอบูเป็นตัว damage ให้กับปาร์ตี้ผมตัวสุดท้ายนะครับเป็นหมอฮิวนะครับนี่หมอฮิว นะครับของแบบ ใส่เอาแบบให้ครบๆนะครับเป็นไม้บวก12นะครับ บวก10หมอไม่มีอะไรบ้างนะครับเน้นตัว ปานเนี่ยบวกเยอะๆก็พอครับ หมอบูเอ้ยหมอฮิวอัพตามผมได้เลยนะครับที่เป็น39เนี่ยควรอัพมากเลยนะครับ นี่ นะครับอันนี้เพิ่มเลือดเนาะอันนี้ก็ ปานเซน2นะครับปานเซน1จะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปาร์ตี้ของผมปาร์ตี้6ตัวจะไม่มี อาชีพฮีโร่เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึง ข้อดีข้อเสียนะครับของปาร์ตี้6ตัวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับเป็นข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับการทำปาร์ตี้ไม่ได้ทำปาร์ตี้ full หรือว่าไม่ได้ทำปาร์ตี้8ตัวนะครับซึ่งผมจะยกจากประสบการณ์ของผมละกันนะครับที่ทำปาร์ตี้6ตัวกับ8ตัวเนี่ยผมลองทำมาทั้ง2แล้วนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับข้อเสียเลยนะครับเรื่องของ damage เนี่ยนะครับเห็นผลมากนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นเป็นปาร์ตี้6ตัวนะครับแล้วเป็นหมอ2เป็นหมอ heal 2เนี่ยนะครับ damage นะครับค่อนข้างที่จะต่างมากนะครับเพราะว่าจะเหลือตัว damage แค่ประมาณ 3-4 ตัวเพราะว่าเราต้องเอาอีก2ตัวเนี่ยเป็นตัว support นะครับการที่ปิด monster ช้าเนี่ยนะครับมีข้อเสียมากกว่าข้อดีอยู่แล้วนะครับหรือเรียกได้ว่ามีแต่ข้อเสียทั้งนั้นเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ เราได้รับตัวทรัพยากรที่เราฟาร์มเนี่ยได้ช้านะครับ ต่อไปเลยนะครับอย่างที่2เลยก็คือเราจะเปลืองค่ายากับค่าโสมมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่ากว่ามอนจะตายเราก็โดนมอนตบเยอะกว่าเดิมตบหลายๆทีแล้วนะครับโสมก็ใช้เยอะเพราะว่าเราใช้ skill บ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับก็อันนี้แหละเป็นข้อเสียเลยนะครับสำหรับ ปาร์ตี้น้อยๆแล้วก็ไม่ได้ทำของแบบบวก10บวก12ไม่ได้กดยาเนี่ยอันนี้คือข้อเสียหลักๆเลยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับมีงบในการทำของแบบ บวก10ก็ได้นะครับแล้วก็มีงบในการกดยาเนี่ยนะจะกบข้อด้อยเรื่องของ damage ที่ขาดได้ดีมากสำหรับคนที่ไม่อยากทำปาร์ตี้8อยากทำแบบปาร์ตี้4 5 6 ตัวนะครับจำเป็นที่จะต้อง ทำอาวุธให้แบบบวกสูงๆเข้าไว้หรือว่ากดยาได้ยิ่งดีนะครับก็จะกบข้อเสียได้อยู่นะครับ แล้วก็ ผมมองว่าข้อเสียเนี่ยประมาณนี้แหละเรื่อง ความต่างระหว่างปาร์ตี้6กับปาร์ตี้8ถ้าทำของไม่ได้สุดนะครับ ของแบบบวก6บวก7ธรรมดาเนี่ยเรื่องของ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นปัญหาใหญ่นะครับที่ผมลองสังเกตมานะครับ น่าจะหมดแล้วแหละเรื่องข้อเสียนะครับ ส่วนข้อดีนะครับก็มีไม่กี่ข้อเหมือนกันนะครับก็คือจะทำให้เรานะครับเซตปาร์ตี้ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราไม่ต้อง control นะครับตัวละครหลายตัวนะครับไม่กี่ตัวเราก็เซตปาร์ตี้ครบจบแล้วนะครับก็อันเนี้ยเป็นข้อดีเรียกได้ว่าผมว่าน่าจะเป็นข้อเดียวแหละนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งมันมองได้ทั้งสองแบบนะครับก็คือเรื่องของการทำของนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ของหวือหวานะครับอาจจะใส่แค่บวก6เนี่ยนะครับการทำปาร์ตี้น้อยๆตัวเนี่ยก็จะหมดเรื่องของการทำเซตอุปกรณ์นะครับหรือว่าอาวุธอ่ะไม่ต้องทำหลายตัวนะครับอาจจะทำแค่3 ถึง 4 ตัวก็ ครบปาร์ตี้แล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติทำปาร์ตี้8เนี่ยนะครับตัว damage ผมว่าน่าจะประมาณ 5-6 ตัวด้วยก็โอ้โหเยอะกว่าเดิมอีกนะครับอาจจะมากกว่าเดิมตัวถึง2ตัวก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็อันนี้ เป็นข้อดีแล้วกันนะครับก็จะมองในมุมของเป็นข้อดีนะครับถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับทำปาร์ตี้น้อยตัวแล้วปิด monster ช้านะครับเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องไปกดยานะครับหรือว่าทำอุปกรณ์ที่ต้องบวกสูงๆเช่นไปทำบวก10บวก12เนี่ยเผลอๆก็อาจจะหมดเยอะกว่าคนที่ทำตี้8ตัวด้วยนะครับก็มันสามารถมองได้หลายมุมนะครับผมเลย เป็นข้อยกเว้นละกันเนาะของการทำของ ก็เลยไม่ได้เอามาใส่ทั้งข้อดีข้อเสียเป็นอีกข้อหนึ่งที่สามารถมองได้2มุมละกันนะครับส่วนตัวผม นะครับผม ยังเป็นเซียน2อยู่นะครับแล้วก็ผมลองไป test อยู่ที่ราบแล้วอ่ะที่ของผมอ่ะเป็นปาร์ตี้6ตัวนะครับของก็เหมือนที่ผม รีวิวให้ดูก่อนหน้านี้นะครับผมไปยืนที่ราบเนี่ยมอน4ตัวเนี่ยพอยืนได้สบายอยู่นะเป็นมอน135 4ตัวพอยืนได้อยู่นะครับพอใช้คำว่าปิด damage ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังโดนตีแรงอยู่ผมก็เลยมาไล่ฟาร์มให้มันแบบ อาจจะ120กว่าๆค่อยแวะไปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียแล้วก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สามารถมองได้ทั้ง2มุมนะครับก็ ตัวรีวิวปาร์ตี้ของผมเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ มีทั้งรีวิวปาร์ตี้ของผมแล้วก็บอกข้อดีข้อเสียเนาะนะครับ จากที่ผมลองเล่นมานะครับ ตี้เนี่ยผมใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนหน่อยๆนะครับ ถึงขึ้นมาถึงเซียน2นะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ รีวิวตี้ปาร์ตี้6ตัวของผมนะครับ ตั้งแต่ ตัวอาชีพนะครับของสวมใส่แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับ การทำปาร์ตี้6ตัวเนี่ยต่างกับ ปาร์ตี้8ตัวประมาณไหนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ เรื่อง damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่ม เห็นผลแล้วนะครับว่าปาร์ตี้ น้อยตัวเนี่ย damage มันก็ขาดไปประมาณตัว 2 ตัวนะครับ ก็จะปิดมอนช้าลงหน่อยนะครับ ส่วนข้อดีก็มองแบบหลักๆ แล้วก็เรื่องของการเซตปาร์ตี้ได้ง่าย แล้วก็ control ได้ง่ายครับ ไม่ปวดหัววุ่นวายเนาะนะครับ หลักๆเลยประมาณนี้แหละที่ผม ลองเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผมทำตี้8นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถ คอมเมนต์ถามไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ตอบนะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคอนเทนต์หน้านะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ